สวัสดีครับ พบกับช่อง Kids Craft อีกแล้วนะครับ คลิปนี้เราจะมาวาดหอยทากกันนะครับ หอยทากเราวาดง่ายๆนะครับ อันดับแรกเลยให้เราวาดเป็นก้นหอย นี่วาดโค้งโค้งวนๆมาปึ๊บ นี่แบบนี้นะครับ อันนี้เรียกว่ารอยลายก้นหอยนะครับ ต่อมาเราจะมาวาดเป็นหัวของหอยทาก เราขีดมาแค่นี้ก่อนปึ๊บ นี่ แล้วเราก็จะขีดเส้นขึ้นมายาวๆ เป็นคู่นะครับ เป็นคู่ เพราะว่าตรงนี้จะเป็นตาของหอยทาก ตามด้วยตรงนี้เป็นหัวนะครับ หัวของหอยทาก แล้วก็ยืดลงมา แล้วเราก็ปึ๊บ อันนี้เป็นลำตัว เป็นส่วนท้องของหอยทากนะครับ ตรงเนี้ย ตรงเนี้ย ตรงท้องเนี่ย ถ้ามันโดนเกลือนะ มันจะตายเลยนะครับ ต่อมาวาดตาให้หอยทากนะครับ วาดเป็นกลมๆใหญ่ๆไปเลย อันนี้ก็เป็นกลมๆเหมือนกันอ่า มีเปลือกตาด้วยนะครับ เปลือกตา แล้วก็มีตาดำ มีตาดำให้หอยทาก เว้นส่วนของแววตาให้ด้วยอ่า คราวนี้หอยทากเรายิ้มด้วยนะครับ ยิ้มด้วย นี่ แบบนี้ได้นะครับ หอยทากสามารถยิ้มได้นะครับ เราจะเขียนลวดลายให้กับตัวเปลือกของหอยทากด้วยก็ได้ นี่ก็ใส่ลวดลายไปตามใจชอบนะครับ เราจะใส่เป็นรูปหัวใจรูปดาว รูปวงกลมก็ได้นะครับ เป็นหอยทากในแบบของเราเองนะครับ ปุ๊บ อ่า เสร็จแล้วนะครับ สำหรับหอยทากของเราก็ง่ายๆอีกแล้วนะครับ กับช่อง Kids Craft นะครับ ใครอยากจะให้วาดอะไรก็สามารถแนะนำได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวมีเวลาจะมาวาดให้นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ